แต่ ขอโทษนะ ขวดน้ำผมคือขวดไหนครับ ขวดนี้โอเค ดื่มน้ำสักครู่ ไม่ต้องกรี๊ดก็ได้ครับเวลาผมดื่มน้ำแค่รักผมก็พอ หนูหนู จับมือพี่บ่อยมากขึ้นมาโชว์ด้วยกันดีกว่ามา เอางี้ ก่อนจะเข้าเพลงต่อไปนะมีคำถามนิดๆหน่อยๆจะเรียกว่าคือถ้าตอบเพลงเดี๋ยวก็จะรู้แก้วกันหมดเอาเป็นว่ามีหนึ่งคำถามมาถามใครตอบได้เดี๋ยวให้อะไรดี ให้อะไรดี ตอนนี้เราจะได้รู้ถึงธาตุแท้ของแต่ละคนนะว่าเป็นยังไง เวลานี้ทั้งนั้นเลย ตั้งใจดูดีๆบางคนบอกเอากางเกงบางคนบอกเอาเสื้อนะ อะไรนะ ไม่ได้ครับมีคนมาผูกไว้กับผมแล้ว มีหนึ่งคำถาม ใครตอบได้ ไหนใครอยากเล่นใครอยากตอบใครอยากตอบ ผมขอถามแฟนคลับแกงส้มแล้วกัน หนึ่งคนแฟนคลับผมหนึ่งคนโอเคหนึ่งคนตรงไหนตรงไหนแฟนคลับแกงส้มหนึ่งคนอ่ะคำถามมีอยู่ว่าเดี๋ยวค่อยๆตอบนะทีละคน คำถามมีอยู่ว่า ครูอะไรใช้ปากกาแท่งเดียว จบ เดี๋ยวก่อน มุกนี้เตรียมมานานมากๆ เฮ้ยทำไมทำไงเงี้ยนาย อะไรอ่ะ โหยทำอย่างนี้เราอายเจ้าของงานเขาแย่เลย เอางี้ เพลงต่อไป ผมจะนับ one two three four five six seven eight nine 7 งอซาสี่ ไม่มี เอาเป็นว่าไปฟังเพลงนี้แล้วกันครับกับ one two three four five I love you ครับ อ้าวใครรู้ตัวว่าน่ารักขอมือมาหน่อยเร็ว ก็ไม่รู้อะไรทำให้เราต้องผ่านมาพบมาเจอวันและคืน ใจหนอใจอ่ะลองร้องได้เดี๋ยวให้จับมือ จนหมดใจ เอาสิไม่ต้องอายว่าเธอรักฉันแค่ไหนอยากรู้อยากว่า one two three four six seven eight nine every day and night oh my darling oh my darling you พี่ครับขอโทษนะฮะอย่าไปต่อยผมหลังเวทีนะฮะ เฮ้เฮ้เฮ้ อ้าวฝั่งขวา ใครจะช่วยเราร้องเพลง วันทุกวันที่ผ่านเลยพ้นเลยไปใครสักคนยังคงคิดถึงและรอวันเวลาที่เธอจะพูดตรงๆความรักกันหมดใจวันคืนที่พ้นไปหัวใจจะคอยเคยรับฟังกัน ไม่เธอ อยู่กันเท่านั้น ก็สิฉันเบาเบาเอาสิไม่ต้องอายว่าเธอรักฉันแค่ไหนอยากรู้ One two three four five six seven eight nine every day and night Oh my darling oh my darling you เธอ
รอเธอ เธอจะเจออย่าปล่อยให้ฉันต้องรอรอรอเกิด One two three four five 6 7 8 9 Every day and night I love you ไม่ได้ ไม่ได้ you 6 7 8 9 น้ำหน่อย Every day and night ไม่ได้ ไม่ได้ you.